ครับ ปัญญามีขายที่นี่หรือ เอาเลย พอดีพระอาจารย์ไม่คุ้นลูกเลย
มีนิทานนมนานกาเลปูนาคาแกตัวใหญ่จะไม่มี
เรียกอะไรลูกเนี่ย ผ้าปั่นกล้วยใช่ไหม
เอามือไปจับปูก็งับ
การเคารพผู้อาวุโส
จะทำยังไง
อันนี้ก็ถูก
เอาไม้ไล่ตี
นะ
ตีก็ตีไม่ถูก ปูก็ไม่ตั้งใจตี ปูมีตามากมายแต่ทำไมหัวปูมันไม่มี
ต้องทำตามคำสั่ง สั่งอะไรก็ต้องทำ นะ ของหนูต้องทำไหมลูก
มีตาทั้งตัว
ต้องทำทุกอย่าง
แต่ทำไมหัวปูมันไม่มี
ทำตามประเพณีที่ผู้อาวุโสเคยทำ ทำมายังไงก็ต้องทำ นะ
โบราณท่านเคยสั่งสอนเป็นอุทาหรณ์สอน
อันนี้ก็เป็นปกติครับ ที่พื้น ธรรมดา
อย่าเที่ยวไปติติงใครเขา เหมือนแม่ปู
พระอาจารย์ถามว่าการคิดเหมือนกันทำเหมือนกันเนี่ย แสดงว่าเราไม่มีอะไรแตกต่าง
แม่เธอ
แสดงว่าไม่ใช่มหาลัยนะ มันต้องมีความคิดที่แตกต่าง
สั่งสอน
อันนี้กำลังหาเห็ดอยู่ครับ เห็ดเยอะมาก พระอาจารย์ว่าของเราคงไม่มีนะ ใช่ไหมเจ้าใหม่หาเห็ดอย่างนี้แน่เลย
เราให้ดี
พร้อมพลีชีพเพื่อสถาบัน หนูกล้าตายแทนสถาบันไหมลูก อ่า แสดงว่ามีความคิด นะ
ลูกปูดูให้เข้าใจ
อันนี้ กำลังคำ คำ คำ สามคำแล้วลูกเลย คำอะไร ฮะ มันไม่ใช่หา F นะลูกนะ ไม่ใช่หา A แต่มันเป็นสุ่มเสี่ยงในการเรท R ไม่ใช่เลยา
เดินเท่าไรเท่าไร ก็ไม่ตรงสักทีอยู่ดี
ฉันเขาฉันฉันเดียวฉันขอฉันจึง ฉันจึงมาหาความหมาย
สอนลูกปู เดินให้ดูตัวอย่างแม่นี้ ลูกปูก็งงอยู่ดีกี่ทีกี่ทีก็เข้าใจ
ฉันหวังเก็บอะไรตั้งมากมาย
มีนิทานนมนานกาเล
สุดท้าย ให้กระดาษสามแผ่ เดียวเลย
ใหญ่ซะไม่มี
นะ ถามว่าเวลาเราสอบเข้าโควต้านี่ลูกมันต้องมีอย่างนี้ไหมลูก มีไหม เอามาคิดด้วยไหม เออเราได้โควต้ามาเพื่อที่จะมาเรียนเราไม่ได้เพื่อมาเพื่อทำสิ่งนี้อ่ะ เข้าใจไหม ไม่มีเอาพื้นพื้นได้แปดสิบเอาคุณเข้าไปเรียนนิติศาสตร์ใครมี ใครเรียนคณะนิติศาสตร์บ้างยกมือขึ้น เตรียมตัวไว้ลูกเอ้ย กฎหมายรออยู่ ไม่เตรียมตัวอะไรเรียนรัฐศาสตร์ โอ้ทำยาหยอดตายาก นะปรึกษาพระอาจารย์ได้ บี ซี ซี เอส คณะอื่นนอกจากที่พระอาจารย์ไม่รู้จัก แพทย์ โอ้แพทย์แผนไทยหรือแพทย์แผนโบราณลูก ฮะ โอ้แพทย์หน้าตาแพทย์ดูยังไงพระอาจารย์ชอบแพทย์เหมือนกันแต่พระอาจารย์อยากดูแพทย์สูตินารีลูก มันจะหน้าตายังไงลูกเอ้ย แพทย์เด็กเราจะเห็นหน้าเด็กๆใช่ไหมลูกเด็กๆแพทย์สูติลูกที่ดีสูติสูติแพทย์อายุรกรรม ช่วยช่วยบอกหน่อยแล้วกันนะถ้าคิดได้ชอบมากเลย เนี่ยชอบมากชอบมาก อ่ะต่อไป
เอามือไปจับปูก็งับทันทีจะทำยังไง เอาไม้ไล่ตี ตี
อ่ะมีการ
ก็ตีไม่อยู
ซ้อมเชียร์ลีดเดอ่ร์น้องโคม่า
ก็ไม่ตั้งใจตี
ถามว่าสถาบันของเราต้องเป็นอย่างนั้นไหม
ปูมีขามากมาย
ไม่เป็นอย่างนั้นเราสามารถปฏิเสธได้
ทำไม หัวปูมันไม่มี
นะ เราอยากเป็น
ปูมีตาข้างตัวแต่ทำไมหัวปูมันไม่ม
เจ้าของสโลแกนนี่เหรอ น้องนักศึกษาใหม่เนี่ย เราอยากเป็นเหรอเราก็ไม่อยากีเป็นนะเราอยากมาเรียนสบายๆ พ่อแม่เราเป็นไงต้องมาเฝ้า นะต้องมาเฝ้า แม่ดีใจไหมครับ ส่งลูกมาเรียนแล้วลูกเป็นอย่างนี้ ก็ไม่มีใครดีใจครับ
มีนิทานนมนานทะเลปูนา
ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลย
ตัวใหญ่ซะไม่มี
นอกจากว่า ในความหมายของอะไรของโซตัส
เอามือไปจับปูก็งับทันทีจะทำยังไง เอาไม้ไล่ตี ตี
อืม
ก็ตีไม่
อ่านเองแล้วกันลูกเว้ยพระอาจารย์ไม่ใช่วาจาหยาบคาย
ตั้งใจตี
นะ
ปูมีขามากมายแต่ทำไม
มันล้าสมัยมาก เผด็จการป่าเถื่อน
หัวปูมันไม่ม
เลิกเสียทิ้งเลยี
ปูมีตาข้างตัวแต่ทำไมหัว
นะ กิจกรรมอย่างอื่นเรามีฮะนี่ผูกเสี่ยวเห็นไหม ผูกรับแขวนเอ่อรับแขวนน้องคู่ที่นั่นมีสายทรงสายสิญจน์ให้เพียบแม้เราจะจบสายวิทย์ก็ตาม มา นี่ใส่บาตรโอ้โห อันนี้ไม่ใช่พระอาจารย์นะครับ ถึงจะทำทำอย่างนี้หยิ่งนะครับ ไม่รับบาตรใครง่ายๆ เราทำกิจกรรมให้เยอะครับ นะ เอา เอาหลวงพี่มาทำไมครับ เห็นไหม เราสามารถที่อย่างนี้ได้เยอะเลยเนาะ